ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไร น่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ เอาละยังไงเผยซิโก้อาจจะลุ้นหวนคืนทัพช้างศึกก็เป็นได้ หากเปลี่ยนนายกบอลไทยในปีหน้าโดยการนี้มีการรายงานเปิดเผยนะว่าโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือของอัญญาลายทีมดังในศึกวีลีกของเวียดนามไม่ปิดกั้นที่จะคัมแบ็กคุมทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันอีกครั้งหากมีการเปลี่ยนถ่ายตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในสมัยหน้าซึ่งการรายงานเปิดเผยนะว่ากุนซือโปรไลเซนรุ่นแรกวัย ห้าสิบ ปีที่เคยพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนคัพสองสมัยปี สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบหก นะฮะและก็พาทีมผ่านเข้าถึงรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียพร้อมจะกลับมาทำหน้าที่แม่ทัพช้างศึกกันอีกครั้งหากมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำหนึ่งในแคนดิเดตตัวเต็งประมุขบอลไทยได้นั่งตำแหน่งนายกคนใหม่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จริงเพราะเคยร่วมงานกันมาแล้วสมัยคุมสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ช่วงเวลาสั้นๆเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด นั่นเองสำหรับทางเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นถือเป็นตำนานแข้งเบอร์ต้นๆของทีมชาติไทยก่อนจะกลายเป็นกุนซือทีมชาติตั้งแต่ชุด ยู ยี่สิบสาม ปีจนถึงทีมชุดใหญ่ในระหว่างช่วงปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบเจ็ด จากนั้นก็ไปคุมสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี เป็นเวลา สาม เดือนโดยการสตินะฮะในการคุมทีมลงเล่นทั้งหมดทุกรายการ สิบเอ็ด นัดชนะไป สอง เสมอ สาม แพ้ไป หก ก่อนจะแยกทางกันด้วยดีนะฮะกับทางสิงห์เจ้าท่ากระทั่งช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ ก็เซ็นสัญญาคุมกับทางสโมสรฮองอัญญาลายอดีตต้นสังกัดเก่าสมัยเป็นนักเตะสัญญาถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็มีแนวโน้มนะฮะแบบนี้แฟนบอลไทยที่รอชมก็เตรียมเฮกันได้เลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงด่วนเลยนะไทยเข้ารอบยังไม่ชัวร์นะอัปเดตสถานการณ์ตาปรางอันดับสองดีที่สุด ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะ โดยกันนี้ตัดแต้มทีมสุดท้ายจ่องานเข้าซะแล้วเมื่อทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีภายใต้การคุมทีมของโค้ชระอิสระศรีทโรเตรียมลงสนามนัดสุดท้ายศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกชี้ชะตาแชมป์กลุ่มกับทีมชาติมาเลเซียซึ่งมีผลต่อการเข้ารอบในครั้งนี้โดยการแข่งขันในรอบนี้จะเอาทีมแชมป์กลุ่มจำนวน สิบเอ็ด ทีมและก็ สี่ ทีมอันดับสองดีที่สุดนะฮะเพื่อจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันทีมชาติไทยรั้งอันดับหนึ่งของกลุ่ม H มีทั้งหมด หก แต้มเท่ากับมาเลเซียโดยไทยมีผลต่างประตูได้เสียบวกแปดส่วนมาเลเซียมีผลต่างประตูได้เสียบวกหกซึ่งหากตัดแต้มจากทีมอันดับสุดท้ายของกลุ่มแล้วทีมชาติไทยจะเหลือผลต่างประตู บวกสาม ส่วนมาเลเซียมีผลต่างประตูบวกสอง ซึ่งหากดูจากสถานการณ์ปัจจุบันมาเลเซียนั้นรั้งอันดับที่สี่ของตารางคะแนน ทีมอันดับที่สองดีที่สุดนะฮะ แต่หากไปตัดสินกันนัดสุดท้าย ทีมจากกลุ่ม เอช ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือมาเลเซีย หากหล่นลงมาชี้ขาดในทีมอันดับที่สองดีที่สุดมีโอกาสที่ถูกแซงและก็ตกรอบเช่นกันทั้งสองทีมเลยนะนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไร เพราะฉะนั้นหน้าเดียวที่ต้องออกก็คือชนะเท่านั้นนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับ เอายังไงแฟนบอลเวียดนามทึ่งหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยโดนท็อป เจ็ดสิบ ของโลกในขณะนี้ โดยสู้กันอย่างสุดมันเบียดเสมออิรักทีมอันดับท็อป เจ็ดสิบ ของโลกไป สองต่อสอง ก่อนจะไปตัดสินกันจากการโดนจุดโทษ ทีมชาติไทยพ่ายไป สี่ต่อห้า พลาดแชมป์ศึกฟุตบอลคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม ไปอย่างน่าเสียดาย โดยการนี้เรามาดูแฟนบอลเวียดนามกันดีกว่าที่เห็นหลังเห็นความคิดเห็นนะฮะ ทีมชาติไทยโดนท็อป เจ็ดสิบ ของโลกเป็นอย่างไร เริ่มกันที่คอมเมนต์ที่หนึ่ง เวียดนามสนใจอิรักเป็นหลัก ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้หลักในรอบคัดเลือกรอบสองของฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก คอมเมนต์ต่อมา ไทยยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมา แค่แพ้โดนจุดโทษแต่ก็ยังดีนะ คอมเมนต์ต่อมา หากเป็นเวียดนามอาจจะชนะอิรักไป สามต่อหนึ่ง ก็เป็นได้ คอมเมนต์ต่อมา ไทยยังคงเป็นทีมอันดับที่หนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อมา ยินดีด้วยอิรักจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมา ฉันเป็นคนเวียดนาม ฉันดูการแข่งขันทั้งหมดของทางโทรศัพท์แล้ว เพราะอิรักเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ที่จะมาถึงในทัวร์นาเมนต์สำคัญ เพื่อดูว่าพวกเขาเล่นกันอย่างไร ผมคิดว่าแมตช์นี้ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศ สนามจึงลื่น และไทยครองบอลและเล่นได้ดีขึ้น แต่ข้อมูลที่ผมรู้ก็คือ ปัจจุบันอิรักขาดนักเตะบางส่วนที่เล่นในยุโรป ดังนั้นทีมอิรักจึงไม่ใช่ทีมที่เก่งที่สุด และไทยยังขาดชนาธิปสงกระสิน น่าเสียดายที่คุณไม่คว้าแชมป์ แต่คุณก็มีแมตช์ที่ดี เพื่อให้พวกเขารู้ว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะคว้าแชมป์ พยายามต่อไปนะ คอมเมนต์ต่อมา อิรักเจอเวียดนาม อิรักศูนย์ เวียดนามสอง คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าไทยกำลังจะมีผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบในทุกตำแหน่งในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา เป็นเวลานานแล้วที่ไทยได้ชูถ้วย ดังนั้นผมหวังว่าในรอบชิงชนะเลิศ ยู ยี่สิบสาม ปี เอเชียเนี่ยเราจะเป็นความภาคภูมิใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ คอมเมนต์ต่อมา ไทยแลนด์แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง พวกเขากำลังมีอันดับโลกที่ดีขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา ผู้เล่นไทยหมายเลขสิบสอง เล่นได้ดีจริงๆนะ คอมเมนต์ต่อมา ไทยเล่นได้ดีกว่าทีมอันดับที่เจ็ดสิบของโลก บอกเลยว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ปิดเทอมเล็กแรกแล้วอนันต์ยอดสังวานผ่าตัดไหปลาร้าหักฉลุยนะ โดยโฟแบร์อนันต์ยอดสังวานดาวเตะทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีและก็สโมสรลำพูนวอริเออร์เข้ารับการผ่าตัดจากอาการบาดเจ็บไหปลาร้าหักเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเบื้องต้นจะหมดสิทธิ์ลงช่วยต้นสังกัดตลอดทั้งเลกแรกของฤดูกาลนี้ โดยโฟแบร์อนันต์ยอดสังวานแนวรุกทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีและสโมสรราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ในศึกไทยลีกหนึ่งซึ่งได้รับอาการบาดเจ็บไหปลาร้าหักจากเกมช่วยทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเอาชนะทีมชาติบังกลาเทศไป สามต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมาล่าสุดทางโฟแบร์เข้ารับการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยโดยดอกเตอร์นายแพทย์ภูวพงษ์นิ่มกิ่งรัตน์นะฮะแพทย์ประจำสโมสรที่ศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์ม.เชียงใหม่อย่างไรก็ตามในเบื้องต้นทางสโมสรลำพูนวอริเออร์ก็รายงานข่าวเลยนะว่าอนันต์ยอดสังวานจะหมดสิทธิ์ลงช่วยต้นสังกัดตลอดทั้งเล็กแรกของฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนแล้วโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจโฟแบร์คนนี้เยอะๆกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ปัญหาคู่บ้านคู่เมืองสิ่งที่อยากจะบอกหลังทีมชาติไทยชวดแชมป์คิงคัพ โดยเมื่อศึกคิงคัพ สองพันยี่สิบสาม จบลงไปแล้วผู้ชมทางบ้านและก็แฟนบอลไทยอย่างเราเนี่ยก็มีเรื่องจะบอกและก็จะเล่ากันฟังนะฮะซึ่งมาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรน่าคุยกันบ้างโดยฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมชาติไทยนั้นถือว่าดีทั้งสองนัดเลยก็ว่าได้นะครับเราสามารถต่อสู้กับทางคู่แข่งจากทางตะวันออกกลางซึ่งจัดเป็นของแสลงเลยก็ว่าได้ของตนเองได้อย่างใจถึงเขาเรียกว่าพระเดชพระคุณทั้งสองนัดแม้จะยังคงแสดงจุดบกพร่องออกมาให้เห็นก็ตามทีปัญหาคู่บ้านคู่เมืองของทีมช้างศึกในยุคทูยุคทุกสมัยคือเกมรับชอบเสียประตูง่ายและเสียแบบไม่ค่อยมีเหตุผล สังเกตจากทั้งสามประตูที่เสียในรายการนี้มันเป็นการเสียประตูแบบดื้อๆโดยที่ไม่ได้ถูกคู่แข่งบุกกดดันอย่างต่อเนื่องสักหน่อยคือนึกจะเสียก็เสียอย่างนั้นแต่สิ่งที่พัฒนาขึ้นคือประสิทธิภาพในเกมรุกโดยไทยไม่ถึงกับยิงทิ้งยิงขว้างและก็ใช้โอกาสอย่างไม่สิ้นเปลืองโดยทำได้สี่ประตูแถมสามในสี่ประตูเนี่ยมาจากลูกบงซึ่งหาดูยากซะด้วยหากมองว่าเราเนี่ยไม่มีตัวรุกอย่างทางชนาธิปไม่มีสุวนัทและทำได้ถึงสี่ประตูบอกได้เลยว่าโอเคครับ แบ็คขวาอย่างนิโคลัสมิเคลสันแหวกนะฮะเขาเรียกว่าแจ้งเกิดแบบเต็มตัวกระชากบอลหลุดทะลวงเปิดบอลแม่นยำมีหนำซ้ำยังโขกทำประตูได้อีกต่างหากหมายความว่าตอนนี้ถือว่าเรามีฟูลแบ็กสองข้างที่จัดในระดับทวีปแล้วด้วยผลงานและก็ความเป็นมาตรฐานจากการเล่นจากทัวร์นาเมนต์นี้แม้จะไม่ได้แชมป์แต่ผมก็มองว่ากุนซือทีมชาติไทยอย่างมาโน่โปรกิ้งยังมีความชอบธรรมในการคุมทีมชาติไทยต่อไปและไม่สมควรจะถูกปลดแม้เขาจะเอาคนมาปรเสียตำแหน่งอยู่แล้วก็ตามทีคาดกันว่าในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก เราน่าจะห้ามหันกับจีนได้แบบไม่เป็นรองมากมายนักสุดท้ายอยากจะบอกว่าเห็นความเอาจริงเอาจังกับคิงคัพของอิรักที่แสดงอาการสะใจที่เอาชนะทีมชาติไทยพลังฉลองแชมป์รายการนี้แบบสุดเหวี่ยงแล้วรู้สึกดีเป็นอย่างมากพวกเขาเต็มที่และให้เกียรติฟุตบอลรายการนี้ไม่แพ้เราที่พ่ายศึกเพราะดวลแพ้จุดโทษ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ